สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักเปียให้ตัวเองนะคะ โดยนางฟ้า สาวงามแห่งประเทศฮาจิบัง <laughs> ทำยังไงอ่ะ
ทำไมเดี๋ยวจะเอาข้างนี้วะ
เอานี่ยังวะ คือเป็นแนวนี้
อ้าวหนึ่งสองสาม
จะนับทำหาเลย
นะก็นับไงจะได้เป็นจังหวะ
แบ่งเป็นสามใช่ไหม
ถามหน่อยมีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มี ให้ว่ามันแหลมไม่ค่อยเห็น
มันจะไม่ค่อยดูก่อนเดี๋ยวก่อน
เธอไปจอนแกตาไปนั้น
ให้มันไปยาวๆก่อน ใจเย็นๆนะ
หยิบไปน้อยหนึ่ง ดูเอาเองนะ อธิบายไม่ถูก นี่พักเบรกอยู่นะคะ ไม่ได้เวลางานนะคะ <laughs>
กำลังจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วค่ะ
เห็นไหมมันจะนูนแต่เวลาถ้าใครเฟือนมันจะไม่เป็นเสียนูนเนี่ยมันจะเป็นเสียธรรมดา
อย่าเปิด
เอาจ้าจ้าจ้าขอโทษ
เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์กูตกตาย <laughs>
อ๋อจ้าจ้า
หยิบผมไม่ถูกเลยว่ามันหยิบได้แค่นี้
เออนี่ก็น่าแชร์ว่ะ นี่
นั่นนั่นนี่นี่
เธอ เธอ
ชอบแช่จริง
เอาก็มันมันได้ใจอ่ะ
คนเรามีสองด้านเสมอ ด้านดีก็ใช้กับ
พยายามมันได้ประมาณนี้
คนดีๆ ด้านเหี้ยก็ใช้กับคนเหี้ยเหี้ย
อืมแล้วก็อะไรอีกอะ
สวยอ่ะ
เมื่อกี้อะไรแล้วนะ
เดี๋ยวเราไป
ที่เราให้ดูกัน
ไปฮัดทักทองเผื่อนมานะ
ไอ้ เธอดูสามรูป
เอามัดมัดมัด
ใช่ไหม
แล้วเอวอีกข้างหนึ่ง สวย
เธอรวบผมเถอะพอดีเพราะว่าน้องฟ้าสักถักของน้องฟ้าแทน
ไม่เป็นไรลูกค้าไม่มีหรือว่าพยายามนะเออ
ไม่เป็นไรลูกค้าไม่มี เราตอบบัตรก่อน ยิว
นิสัยไม่ดีอ่ะ
เสียงหัวไปว่ากวนตีนแท้
สวยอ่ะสวยยัง
งามอ่ะสมชื่อนางฟ้า
อืมฟังชื่อก่อนสิคะ
ใช่ไหม
น้องฟ้าโสดนะคะ
อืม
สนใจติดต่อมาได้ที่
ตูดตูดตูด
ช่องนี้เลยค่ะ ดูบ่อยๆ ดูบ่อยๆ เอาบังเฮ็ดหยังละบาดนี้
ว่าได้บาง
บาน
วันทูที
มาตีตูดเราใส่
ห้าสิบบาท ไหนนะกี่บาทวะสี ตัวที่สิบบาท
เก้าสิบเท่าไหร่วะ
เอาฮะ
เก้าห้ากับสี่สิบสี่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ด
สี่แปด
สี่สิบแปด
อย่าคีคีฮิชอ
ไม่วันก่อนเราสี่แปดแล้ววันนี้ต้องสี่เจ็ดสิ
หืมเธอก็กินเทริเฉยๆเลย
ว้าว
สี่สิบ
โอ้ย
โอ๊ยไม่มีเหรียญห้าเอาค่อยเอาตังค์ทอนก็ได้วะ
สวยงามพระรามแปด คนก็สวยผมก็สวย ถักเปียเองก็ได้อีกโอ้โหคนอะไร แต่ยังไม่มีผัวนะคะ
ไม่มีเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรื่องมากค่ะ
ไม่ใช่สวยเกินไม่มีใครกล้าจีบ
ใช่ไหมเออ
เห็นไหม ถูก คนสวยส่วนมากผู้ชายไม่กล้าจีบกลัวอกหักไง
เช็ดน้ำลายหน่อย
เอากันทำไม
มันเอียงอยู่แต่ว่าแควกไม่ตก
สวยแล้ว
ฟ้าใสจะถักเปียเองได้ด้วยเหรอ ทำได้ทุกอย่างค่ะ
คนสวยทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นหาผัวดีๆ
นี่ชมใช่ไหม
ใช่
ด้วยสิ
ด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาชื่อก่อน
ตอกบัตรตอกบัตรเดี๋ยวไม่ได้เบี้ยขยัน ตั้งสามร้อยอยู่
เอ่อ ไหนอ่ะของตัวเองดีกว่า ไม่เสนาหอย
ถักยังไงก็ดูเอาเองนะคะอธิบายไม่ถูก
เอาไหมเอาเลย
เท่าเท่าเท่ามัดเลยสวยงามพระรามแปด
งามแล้ว
เอาของยาม
ก็ได้ยาว
ยามอยู่ไปไหนแล้ววะ
คนโต
นี่ไง
เอามาฟาดกูเฉยแม่
เขาตั้ง
คือเฮ็ดจังซี่
ซื่อ
มึงคือเฮ็ดกับกูจังซี่
กระจกพิเศษจงบอกข้าเถิด
ใครงามรัสในปัจจเพ
เพลง
อุ้ยดูกระจกก็สวยคนก็สวยนะคะทุกคน
เออ
ได้ประมาณนี้แหละ
เสียงหัวไผว่าคือกวนตีน สวยค่ะ รอดอ่ะ
มาสักคำเดียว
ในข้างนี้ใส่
ผมมือผมมือ
เอาว้าวว้าวว้าว คนอะไรเกิดมาสวย
ตายแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
น้องฟ้ามีสักบาทไหมอ่ะ
บายบาย
ให้ยาย่า